แนมตากันทุกคนก็เข้าใจ หอนปานใดก็อย่าไปถือสาพากันแล่นออกไปอยู่เจียงนาไปลันลา เจียงนาให้สุขใจ เบื่อโซฟาไปทิ้งหน้าบ้างก็ได้อากาศสบายที่กบได้ง่ายได้หลายตาเบื่อโซฟาไปทิ้งหน้ากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องบึดจำบึดจำบึดจำบึดกรูจุกรูจุกรูจุกรูบึดจำบึดจำบึดจำบึดกรูจุกรูจุกรูจุกรู เบื่อโซฟาไปทิ้งหน้าบ้างก็ได้อากาศสบายที่กบได้ง่ายได้หลายตาเบื่อโซฟาไปทิ้งหน้ากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องปีบึดจำบึดจำบึดจำบึดกรูจุกรูจุกรูจุกรูบึดจำบึดจำบึดจำบึดกรูจุกรูจุกรูจุกรู ขอบคุณครับ
เป็นสาวก็กับพ่อมาละตั้งแต่มาพ่ออายตั้งแต่สงไงผู้นี้ใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันลงมากอายแล้วบ่ เป็นตาเอาไปไทยหน้าซอยอีพอหน้านอนหน้าหลุมคือสิสมดีเนาะคันได้อายรูปรอมาเป็นผู้น้องปันสิบอกอีแม่ปันหน้าติดบานไอเฮ็ดสิบอกอีแม่ปันหน้าติดบานไอเฮ็ด
โอ้ยจังแม่นนอจังแม่นลอถือใจบ่แม่นน้องเที่ยวเอาใจผู้ชายได้หุ่นก็ได้สเปคน้องเลย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเทแถมมีผมเปจังแม่นเทไอเอ๋ยอยากได้เหตุแล้วว่าเป็นพันจังเลยท่านเป็นมาพี่พวนอยากกินหอดกวนไอเอ๋ยยำลูกอม เลือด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  เราขึ้นเลยคันได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติเกิด แต่เป็นสาวผู้บ่าวกับพ่อมาลายตั้งแต่มาพ่ออายจะเป็นจังใดบุญนี่ใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันลงมากายเราบ่ ส่งคือสิที่ขันได้อายมาเป็นแฟนเบิ่งกามที่คอยเป็นบัดมาสนาหน่อย ขึ้นลาเอาไปไทยหน้าซอยอีพอหน้านอนหน้าหลุมคือสีซุมดีเนาะคันได้อายรูปรอมาเป็นผู้นอนฝันสิบอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านไอเฮ็ดสิบอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านไอเฮ็ด
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นโนจังแม่นรอถือใจบ่แม่นน้องเขียวเฮาใส่ผู้ใจได้หุ่นก็ได้สเปกน้องเลย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเทแถมมีผมเปจังแม่นเทไอเอ๋ยอยากได้เห็ดแล้วมาเป็นพันจังเลยพันแม่นมากพี่พูนอยากกินหอดขวดไอเอ๋ยยำเลือดอมเลือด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  แล้วขึ้นเลยคันได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติเกิดทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นนอจังแม่นลอถือใจบ่แม่นน้องเขียวหาวใส่ผู้ชายใดหุ่นก็ได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมมีผมเปจังแม่นเทไอเอ้ยอยากได้เห็ดแล้วมาเป็นพันจังเลยพันแม่นมากพี่พูนอยากกินหอดขวดไอเอ้ยยำเลือดอมเลือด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  เราขึ้นเลยกันได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติเกิด ขอบคุณค่ะ
โดดเด้อโดดเด้อมาดอกกูแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล เอาครับพี่น้องพี่น้องนั่งลงครับคนพี่น้องให้นั่งลงเฮาเดี๋ยวมาล่ำเพิ่งก็แสดงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คนเก่งมีคนเดียวครับพี่น้องถ้าเฮาปราบคนเก่งได้กับเบิดเพราะฉะนั้นพี่น้องคนเฮามักมวนซื่นหัวแซวในสงกรานต์ให้พี่น้องนั่งลงครับมวนพอมื้อนี้หมอลำเฮาก็จ้างมาราคาแพงพอสมควรครับอาศัยไว้พี่น้องมวนซื่นหัวแซวกันคนเก่งมีคนเดียว เพราะฉะนั้น เก่งในทางที่บ่ถูกต้องนะครับนะ คนเฮาเก่งมัด แต่เฮาให้เก่งในทางที่ถูกต้องให้พี่น้องมวลซื่นโฮเซลฮู้ว่าผู้ใดเก่ง
สายลมโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอง คิดถึงหลู่ทองที่เคยนอนหัวใจวายวาน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นที่ฉันอยู่มา ดินแดนถิ่นนี้ถิ่นนี้มิตรมีต้อยต่ำ วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลว ปู่เสียนดีเป็นที่สักการะบูชา รู้กันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธาราม ยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุภาพ อยากไปกราบท่านเอาไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้ง ก่อนหลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปานี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุภาพ อยากไปกราบท่านเอาไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปานี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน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 อ้ายมาสี่คนแม่หน้ามนต์สนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน อ้ายเป็นคนอีสานไอ้มาหางานในเรื่องตูนอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่เด้อให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน ตั้งใจเรามาหางานทำอยู่แบบประจำบอกกระเสือกกระสนจากนามากับหมูสี่คน จากนามากับหมูสี่คนขอรอกสังหนปิดสารนาเน่ขอรอกสังหนปิดสารนาเน่
ได้ฟังก็ยิ่งสงสารพี่มาหางานมันก็เป็นเรื่องดีถามหน่อยได้ไหมคะคุณพี่ทำไมวันนี้ต้องมากันสี่คนหนึ่งคนสองคนก็ยังไหวสามคนก็ได้ทำไมต้องมาสี่คนเป็นอย่างคือมาสี่คน
คนแรกบ้านมันอยู่ไกลอายทิมบ่ได้เห็นใจอีหลีคนที่สองครอบครัวยากจนพี่น้องหลายคนเงินทองกับบ่มีคนที่สามนี่แจ่มแจ๋วเองใจแล้วมันก็เป็นคนดีคนที่สี่เนี่ยคือตัวอายคนที่สี่เนี่ยคือตัวอายรูปรอก็ไปลูกเมียก็บ่มี สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่นางมนต์เห็นใจอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน
เล่ามาก็มีเหตุผลที่มาสี่คนจะทิ้งกันได้ไงหนึ่งคนสองคนก็ได้สามคนก็ใช่อย่าขาดใครสักคนสามัคคีรักกันเข้าไว้น้องขอเปิดใจจะรับว่าทั้งสี่คนที่เราไว้สี่คน
คนแรกเฮ็ดหยังก็ได้สบายสบายว่าไงอีหลีคนที่สองบ่ต้องกังวลเกิดมาเป็นคนรับจ้างเบิดปีคนที่สามนี่ก็ให้แจ๋วเบิ่งนิสัยแล้วมันก็เป็นคนดีคนที่สี่นี่เป็นอยู่อายคนที่สี่ขอให้เป็นตัวอายจะได้ย้ำใดจิตจัดให้ทันที ฮะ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  อายสิบอกไปใส่ก็ฝากหัวใจไว้ที่น้องหนามอแล้วพร้อมเพื่อนที่มาสามคนแล้วพร้อมเพื่อนที่มาสามคนจะรับใจจนน้องนางตัวใจจะไม่ไปไหน เพราะอายมาสี่คน สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่นามนใส่อายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน ขอบคุณครับ